ถ้าเรานึกถึงจังหวัดชัยนาท จะพบเรื่องราวหลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่า พระอาจารย์คู่บุญเสด็จเตี่ย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ตำรายาสมุนไพรไทย หลวงพ่อศุขวัดมะขามเฒ่า พระครูวิมลคุณากร หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ก่อนอื่นเราก็มารู้จักประวัติของท่านก่อนนะคะ พระครูวิมลคุณากร หลวงปู่ศุข ขึ้นชื่อว่าพระเกจิอาจารย์ แล้วหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นอีกองค์หนึ่งที่แทบทุกคนมักจะรู้จักท่านเป็นอย่างดี ไม่ว่าทางด้านอิทธิปาฏิหาริย์หรือทางด้านยารักษาโรค ท่านเป็นพระอาจารย์ที่ทรงคุณวิเศษหลายประการ เชื่อกันว่าท่านสำเร็จวิชา8ประการ คือ 1. วิปัสสนาญาณ 2. มโนมยิทธิ 3. อิทธิวิธี 4. ทิพโสต 5. เจโตปริยญาณ 6. ปุพเพนิวาสานุวัตร 7. ทิพจักษุ 8. อาสวัคยาน หลวงปู่ท่านมีญาณถึงขั้นนี้ แล้วท่านจะต้องเป็นพระที่แก่กล้าในทางอภิญญาณอย่างแน่นอน ท่านเกิดเมื่อไหร่ ไม่มีใครทราบ แต่เพียงว่าพ่อท่านชื่อนวม แม่ท่านชื่อทองดี นามสกุลเกตเวชสุริยา เกิดที่บ้านปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท มีพี่น้องทั้งหมด 8 คนด้วยกัน ส่วนท่านเป็นคนโต พออายุได้ 7 ขวบ ท่านก็เรียนหนังสือไทยและอักขระขอมที่วัดนี้เอง สมัยวัยเด็ก ท่านซุกซนมาก ชอบกระโดดน้ำ เกาะเรือโยง เล่นเป็นประจำ จนกระทั่งแม่ต้องทำโทษไม่ให้ขึ้นจากน้ำ อยู่มาวันหนึ่งขณะเล่นน้ำ ท่านเกาะเรือโยงเข้ากรุงเทพ แล้วไม่กลับไปบ้านอีกเลย หลังจากท่านบวชเป็นพระภิกษุแล้ว จึงเดินทางมาเยี่ยมโยมแม่ที่บ้าน พอโยมแม่เห็นท่านต่างก็ดีใจ จากนั้นท่านก็ไม่ทิ้งโยมแม่ไปไหนอีกเลย พอถึงฤดูเข้าพรรษา ท่านก็จำพรรษาที่วิหารเก่าแก่ของวัดปากคลองมะขามเฒ่า นั่นเอง หลวงปู่ท่านมีอิทธิฤทธิ์มาก ท่านจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ ไม่มีใครทราบ นอกเสียจากตัวท่านเองเท่านั้นที่จะรู้ได้ ครั้งหนึ่งที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จกลับจากการตรวจราชการทางภาคเหนือ ผ่านมาทางจังหวัดชัยนาท พอขบวนเรือร่องมาจวนจะถึงหน้าวัดมะขามเฒ่า เครื่องยนต์เกิดขัดข้อง บรรดานายทหารเรือช่วยกันชะลอเรือตรงหน้าวัดเพื่อแก้ไขเครื่องยนต์ ขณะนั้นเสด็จในกรมหันหน้ามองมาทางท่าน้ำพอดี เห็นเด็กๆกำลังชุมนุม ตัดหัวปีมากองไว้ แล้วนั่งจับกลุ่มมองดูหัวปลีกัน ครู่ต่อมามีพระภิกษุชรารูปหนึ่ง รูปร่างสูงโปร่ง กระดูกใหญ่ ผิวเนื้อดำแดง ผิวออกจากคล้ำไป เพราะรอยสักจากลำคอถึงต้นแขนผอมเล็กน้อย ของลักษณะของผู้มีอายุ เดินเข้ามานั่งข้างๆกองหัวปีแล้วค่อยๆหยิบหัวปลีขึ้นมา บริกรรมภาวนากำหนดจิตด้วยอิทธิฤทธิ์ทางใจ จากนั้นท่านก็ค่อยๆลูบหัวปลีที่ถืออยู่ในมือวางบนพื้นดิน หัวปลีก็กลายเป็นร่างเป็นกระต่ายสีขาวที่มีชีวิต วิ่งเผ่นพ่านไปหมด ทั้งฝ่ายเสด็จในกรม และนายทหารชั้นผู้ใหญ่กำลังยืนดูอยู่ในเรือ ต่างตื่นเต้นไปตามๆกัน ได้สร้างความประหลาดใจมหัศจรรย์ที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ด้วยอำนาจจิตที่หลวงปู่ได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นั้นมีหลายขั้นตอนด้วยกัน เช่น เสกข้าวสารให้เป็นกุ้ง เสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อแตน ภายหลังที่เสด็จในกรม ถวายตัวเป็นศิษย์แล้ว หลวงปู่ท่านยังเสกพลจอดให้เป็นจระเข้ ให้ดูอีกด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ทำตะกรุดสามกษัตริย์ให้เสด็จในกรม ท่านต้องดำน้ำลงไป ประมาณชั่วโมงเศษๆถึงโผล่ขึ้นมา ในมือถือเทียนที่มีไฟกำลังลุกขึ้นมาด้วย ส่วนผ้าสบงกับจีวรก็ไม่เปียกน้ำเลย พอขึ้นมาท่านก็ไปสั่งเสด็จในกรมว่าให้ท่านขึ้นไปหาอาตมาบนกุฏิพูดจบท่านก็เดินเข้าห้องบูชาพระจุดธูปเทียนปักไว้บนหิ้ง แล้วก็ออกมานั่งบนอาสนะตรงหน้าเสด็จในกรม ท่านก็ส่งตะกรุดให้พร้อมพูดว่าเก็บไว้ให้ดีๆ เวลาไปไหนเอาติดตัวไปด้วย สิ่งของนี้อาตมาให้เสด็จในกรมเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น เสด็จในกรมทรงรับตะกรุดแล้วก้มลงกราบพร้อมกับตรัสว่าตะกรุดนี้เวลาหลวงปู่ตอบว่าไม่มีข้อห้ามอะไรเหมือนทองคำ เวลาตกที่ไหนก็เป็นทองคำอยู่ที่นั่น ปรากฏว่าเสด็จในกรมไม่เคยเอาออกห่างจากพระองค์เลย ก่อนที่พระองค์ท่านจะสิ้นพระชนม์ทรงหยิบตะกรุดออกมา แล้วรับสั่งว่าเอาเก็บไว้ให้เจ้าตุ่นด้วย เจ้าตุ่นก็คือหม่อมเจ้ารังสียากร พระโอรสของพระองค์นั่นเอง หลวงปู่ท่านมีอำนาจจิตที่แก่กล้า ก็เพราะอาศัยหลักธรรม เจริญสมาธิภาวนา ดำเนินจิตเข้าสู่ภูมิอภิญญา ถือเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพุทธสาวกทั้งหลาย แม้ในสมัยพุทธกาล พระโมคคัลลานะเจ้า พระสารีบุตรเจ้าท่านก็มีอิทธิปาฏิหาริย์มากมาย ถึงคราวที่จะใช้ประโยชน์ ท่านก็สามารถกำหนดได้ตลอดเวลา เมื่อหมดวาระท่านก็ดำเนินสภาวะจิตเข้าสู่ภูมิโลกุตธรรมต่อไป เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์นั้น ความจริงเป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม เพราะเป็นอภิยาโรกี เพียงแต่ทำให้ถูก ทำให้พอดี กับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เท่านั้น อิทธิฤทธิ์ต่างๆ ไม่ใช่ทางออก ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ มันวุ่นวายเป็นทุกข์ ดังนั้นหลวงปู่ท่านมีความสามารถถึงขั้นนี้แล้ว ท่านคงไม่ยึดเหนี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เป็นแน่ เพราะนับตั้งแต่ท่านเริ่มบวชจนกระทั่งมรณภาพ หลวงปู่ท่านก็หวังจะหลุดพ้น และสิ่งที่ท่านปรารถนาสูงสุดก็คือ พระนิพพานนั่นเอง ในส่วนนี้จะเป็นประวัติโดยย่อของหลวงปู่เพียงเท่านั้นนะคะ โปรดติดตามกด Subscribe ช่อง Channel Arcade Campus ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วติดตามในคลิปต่อไปนะคะ